นี่นะครับ แกงร้อนๆ เลย ข้าวสวยร้อนๆ นี่นะครับ ชิมข้าวร้อนๆ ครับ ร้อน สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เรา กับกระผมเอ็กซ์สายลมนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูบ้านๆ ครับ เมนูแกงเห็ดเหม็ด สูตรนี้ก็ได้มาจากคุณแม่ของผมนะครับ วันก่อนไปหาเห็ดเหม็ดมา ก็นี่แหละครับ ได้มาแล้วก็ตัดแต่งทำความสะอาดกันก่อนนะครับ นี่มีคุณแม่นะครับ ช่วยทำให้ ช่วยกันเลยครับ หลายๆ คน สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่คุณแม่ผมแนะนำนะครับ เพื่อนๆ มีสูตรอะไรยังไงก็ติชมแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวัตถุดิบอีกอย่างที่ใส่ในแกงเห็ดเหม็ดของเราวันนี้ก็คือ นี่แหละครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์สดมาก็ลงมือทำการผ่านะครับ แต่ต้องระวังให้มากนะครับ ในการผ่าเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าเม็ดหัวครกบ้านเรานะครับ ที่สำคัญเลยคืออย่าให้โดนยางนะครับ เพราะว่ายางนี่อันตรายมากๆ โดนแล้วนี่ปวดแสบปวดร้อนเหมือนโดนไฟไหม้เลยแหละครับ นี่นะครับ วิธีผ่านำเม็ดหัวครกมาทำกัน สำหรับวัตถุดิบของเมนูนี้ก็มีตามนี้นะครับ ก็มีเห็ดเหม็ดนะครับ หรือว่าเห็ดขม หรือว่าเห็ดกระถินเทพา แล้วแต่ท้องถิ่นจะเรียกนะครับ แล้วก็นี่ครับ วัตถุดิบสำคัญ ยอดมะขามอ่อนครับ เม็ดหัวล็อก เม็ดหัวครก เม็ดกายู หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วแต่จะเรียกนะครับ มะพร้าวครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องแกงทั่วไปเลยครับ เครื่องแกงกะทิทั่วไป ลงมือหาฟืนก่อไฟกันเลยครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อม ตั้งกระทะ ต้มเห็ดเหม็ดกันก่อนเลยครับ ต้องต้มก่อนเพื่อลดความขมนะครับ นี่นะครับเห็ดเหม็ดของเราใส่น้ำต้มกันเลย
ประมาณชั่วโมงนึงแหละให้ไปเก็บไอ้นั่น ไฟดับหมดอะกว่ามันจะมา
นี่นะครับต้มกันได้ทีเลยก็ตักผักไว้ก่อนครับ ต้มให้เดือดสักพักนะครับลดความขมจากนั้นก็ตักลงไปแช่ลงไปในน้ำเย็นเลยครับ น้ำอุณหภูมิปกติ หลังจากนั้นก็ลงมือ โขลกเครื่องกันครับเครื่องแกงกะทิแกงคั่วทั่วไปแล้วครับ ก็จะมีพริกแห้งครับ หัวหอมหัวเทียม ไคล ขี้มิ้น บางท่านจะใส่พริกไทยก็ได้นะครับแต่ว่าผม สูตรคุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องเผ็ด แกงนี้ต้องมันๆหวานๆ เปรี้ยวๆหยอดมะขามนะครับ นี่นะครับสำหรับ วัตถุดิบของเครื่องแกงเรา ก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละครับ จากนั้นก็โขลกกันให้ละเอียดเลยนี่แหละครับ พอโขลกละเอียดได้ทีก็เอายอดมะขามนะครับที่เราเตรียมไว้ใส่ไปโขลกเลยครับ โขลกมันจะออกความเปรี้ยวดีกว่านะครับดีกว่าเราหยิกใส่ลงไปจากนั้นเนี่ยสำคัญเลยครับ กะปิครับใส่กะปิลงมาในเครื่องแกง แกงกะทินะครับวันนี้ก็ทำการขูดมะพร้าวกันครับ วิธีบ้านๆกันนี้แหละครับ ภาคกลางก็เรียกกระต่ายขูดมะพร้าว บ้านผมเรียกเล็กขูด มาขูดมะพร้าวกันเรียบร้อยเลยก็ปั้นกะทิกันแล้วครับ นี่นะครับนำกะทิใส่ลงไปในกระทะเลย ทำการละลายเครื่องแกงกันเลยครับ แกงบ้านๆแกงกันแบบนี้แหละครับใส่ฟืนกันเลย ล้างครกกันสักนิดครับ ใส่เห็ดที่เราต้มมาเรียบร้อยแล้วลงไปเลยครับ เม็ดหัวครกนะครับ ลงไปเลย
เข้ามาใกล้ๆ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ใส่น้ำตาลตัดความหวานหน่อย ถึงชิมนะครับ
เมื่อปรุงรสกันเลยก็ให้เดือดให้วัตถุดิบของเราสุกนะครับ
เสร็จแล้ว นี่นะครับเรียบร้อย แกงเห็ดเหม็ด บ้านเรานะครับ นี่ พี่น้องบางท่านก็เรียกว่าเห็ดขมนะครับภาคอีสาน ภาคใต้เขาเรียกเห็ดเหม็ดแต่ทุกวันนี้ต้นเม็ดไม่มีมันจะไปอยู่ในต้นกระถินเทพานะครับนี่นะครับ แกงไส้ลูกวัวครอกหรือว่า หลกเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ หมดการชิมกันครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เรา กับผมเอ็กซ์ไซลมวันนี้มีเมนู นี้นะครับ บ้านเราก็แกงเห็ดเหม็ดนะครับ เห็ดกระถินเทพาบางท่านเรียกภาคอีสานก็เห็ดขม อันนี้แกงกะทิแบบปักใต้นะครับใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่หยดมะขามอ่อน เดี๋ยวจะมาจิ้มมันข้าวสวยร้อนๆครับ มาครับมากินข้าวกันครับ เดี๋ยวกับข้าวกับปลากินข้าวกัน นี่นะครับ ร้อนๆเลย ทำไม่ไหม้เลยครับ นี่นะครับ ชิมข้าวร้อนๆครับ ร้อน ร้อนจริงเลยจริง <laughs> แกงร้อนๆแดดก็ร้อนครับ นี่นะครับ เราต้มก่อนนะครับก่อนที่มาแกงมันก็เลยไม่ค่อยขม มันก็สมชื่อนะครับ พี่น้องภาคอีสานก็เรียกว่าเห็ดขม แต่ว่ามีความขมนะครับ แต่ถ้าเราปรุงรสโดยใช้ยอดมะขามมันจะเปรี้ยว มันจะทำให้ตัดความขมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะนำมาแกง ก็คือต้องเอาไปต้มก่อน มันก็หายขมเลยครับ มันมีเมนูอีกอย่างนะครับ มันคือน้ำพริก น้ำพริกเห็ดเหม็ดนะครับ ปักษ์ใต้เขาเรียก ผ่านครับตัว นี่นะครับ ร้อนๆ นี่นะครับ แกงร้อนๆ เลย ข้าวสวยร้อนๆ กินใหญ่ๆ กันเลยครับ หวานมัน เปรี้ยวนิดๆ มันต้องใส่พริกให้เยอะนะครับ ไม่ต้องให้เผ็ด เน้นมันๆ หวานๆ เค็มๆ ข้าวกล้องครับ ข้าวทำเอง ข้าวสีไม่ขัด นี่ครับ กินเยอะๆ กันเลย ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดวัฒนธรรมพื้นบ้าน ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากซับสไครบ์นะครับ ช่อง YouTube และช่อง Facebook Fanpage กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หวานไป